ก็ขยะในครัวเรือนที่เราทิ้งของใช้นะอย่างเช่นอุปกรณ์ไฟฟ้ามีอะไร
ดูดิมีอะไร
มีหม้อหุงข้าวมีกระติกน้ำนี่กระติกน้ำต่างๆมาถอดออกแล้วก็เอาน็อตเอาไหนส่วนไหนใช้ก็ใช้ส่วนโลหะข้างในที่เราต้องการ ก็จะมี อันนี้แปลงมาเป็นเตาแล้วเนาะ มันก็จะมีข้างใน นะอันนี้ข้างนอกนะเราก็จะแกะเอาพลาสติกที่มันเป็นหน้ากากเป็นเกอะไรออกเพราะมันร้อนไม่ได้อันนี้คือตัวเปลือกนอกส่วนเปลือกในนี่เป็นสแตนเลสอย่างหนาเลยแพงด้วยตัวนี้
อ๋อ อ่า
นะ
ก็เป็น
เอามาเจาะ
ไส้ในของ
ไส้ในของกระติกน้ำร้อน
ของไอ้ติกน้ำร้อนนะ
เอามาแล้วก็มาแต่งมาเป็นเตาใน ก็คือทำรังผึ้งเอาโฮนซอเจาะอันนี้เบอร์เท่าไหร่ก็ได้นะประมาณเบอร์17 18 19ก็ได้
ต้องรูใหญ่หน่อย
ใหญ่หน่อยแล้วด้านข้างก็เจาะให้มันอากาศเข้าไปสะดวกนิดนึง
อืม
แล้วด้านบนนี่สำคัญคือด้านบนด้านบนก็ต้องเจาะรูด้วยเจาะรูเพื่อให้เวลาเผาไหม้อันนี้เป็นห้องเผาไหม้ไม่ใส่ฟืนใส่ไฟก็ลุกปุ๊บปุ๊บควันมันจะเล็ดออกมาด้านข้างด้วยพอเล็ดมาด้านข้างเราจะเอาตัวนี้ป้องกันควันไม่ให้มันกระจายไป
อืม อืม
ตัวนี้คืออะไรตัวนี้ก็คือ ตัวสังกะสีกรอบนอกของไอ้กระติกน้ำร้อนคือติกน้ำร้อนเราจะใช้สองส่วนนี้ที่เราได้มาหลังจากแกะอะไรต่ออะไรออกแล้วใส่ไฟ
กระติกน้ำร้อนไฟฟ้า
ออกมาในสองส่วน นี่ใส่ไฟปุ๊บมันลุกไปเราก็ต้องไปพึ่งขอบจานนะครับผมมาใช้ขอบจาน
อืม
<laughs> จานที่มันผุ
อืม
เอามาคือวัดให้มันพอดีเพื่อให้ขอบนี้มันมาค้างตรงนี้ไงมัน
อืม
แบบนี้
ข้างล่างต้องลอยใช่ไหมอ่า
ข้างล่างไม่ต้องลองข้างล่างมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
อ่า
รับดูดควันนี่ครับ
ทีนี้พอเผาปุ๊บควันก็จะลอยมาติดขอบจาน พอติดขอบจานก็มุดเข้าไปข้างใน
อ่า
มันจะมุดเข้าไปตรงนี้ไฟมันลุกโชนขึ้นใช่ไหม
อืม
มันก็จะเป็นแก๊สหุงต้ม อันนี้ถ้าต้องการแบบว่า หาหัวเตาที่มันพอดีมาวางมันก็จะได้เป็นเตาแก๊สเลย ก็จะเป็นแบบนี้แล้วเราเวลาเราใส่ฟืนเราก็ใส่ตรงนี้เลยมันเป็นช่องตรงนี้เราก็ตัดฟืนสั้นๆประมาณนี้
อืม
ประมาณสัก 4-5 นิ้วใส่ไป ก็จบทีนี้ถ้าอยากจะทำไบโอชาก็คือเพื่อได้ขณะที่หุงต้มด้วยได้ถ่านด้วยแล้วก็ไปหากระป๋องขนาดเล็กอย่างนี้เป็นกระป๋องสำหรับนึ่งข้าวเขามีขายหรือกระป๋องนมก็ได้โอวัลตินก็ได้หรือกระป๋องผลไม้หรืออะไรก็ได้อาหารกระป๋องต่างๆแล้วก็ไปเอามานะครับ เอามาทำไงเอามาอันนี้เราก็บรรจุท่อนไม้ตัดขนาดสักเท่า 2-3 ข้อมือนี่ใส่เข้าไปเต็มเห็นไม้ไผ่ไม้อะไรใส่เข้าไปเป็นไม้แห้งนะใส่ไปแล้วเราก็ปิดเอาลวดมาถักก็ได้แต่อย่าลืมเจาะตรงนี้เจาะรูห่างกันสักนิดหนึ่งนะประมาณ2นิ้วเจาะ2นิ้วเจาะก็ได้รูขนาดสัก2หุน นะครับเสร็จแล้วเราพอใส่ฟืนไปเราก็คว่ำใส่ข้างใน เสร็จแล้วเราก็เอาไฟมาจุด นะครับ จุดแล้วก็เอานี่คว่ำลงไปแล้วก็ไฟมันก็จะลุกขึ้นมาแล้วก็หุงต้มเป็นปกติ ทีนี้พอขณะที่หุงต้มไปข้างในมันก็ร้อนใช่ไหม มันก็ร้อน พอร้อนแล้วมันก็จะ ไปอบตัวนี้ ตัวนี้เรา ตัวเปลือกในนี่เราใส่ฟืนแล้วใช่ไหมแก๊สมันก็จะพุ่งออกมาเพราะอันนี้มันโดนอบแก๊สก็จะออกมา
ก็แต่เพราะทางล่างใช่ไหมทางบนไม่เจาะ
มันคว่ำข้างบนไม่เจาะห้ามเจาะนะเจาะทางล่างให้แก๊สมาเจาะบนก็เสียของดิ เจาะทางล่างควันก็จะออกมานี่มันก็จะเป็นแก๊สแก๊สก็จะพุ่งออกมาพอพุ่งมามันก็ลุกในห้องเผาไหม้ลุกในห้องเผาไหม้คือห้องนี้ก็โชนออกมาก็จะเป็นแก๊สหุงต้มเพราะฉะนั้นเตาแบบนี้จะเป็น 2 in 1 คือจุดไฟครั้งเดียวได้2ประโยชน์1ประโยชน์หุงต้ม2เมื่อเตานี้ดับไฟแล้วเราก็เทถ่านออกมาก็ได้ถ่าน อันนั้นก็คือสิ่งเหลือใช้อย่างหนึ่งในบ้าน ที่เราเห็นกาดเกลื่อนก็คือกะละมังอลูมิเนียม นะครับที่มันแตกแล้วรั่วแล้ว เอามาเจาะรู ส่วนนี้ก็ cooler น้ำ ที่มันก๊อกมันเสียเขาทิ้ง แล้วก็ถอดออกนะครับแล้วก็มาดัดแปลงเป็นเตา วิธีการก็คือข้างล่างมันจะเป็นฐานล่างของอลูมิเนียมไอ้ของ cooler น้ำอยู่แล้วแล้วก็มาเจาะ เพื่อให้ลมมันเข้าไปแล้วก็ทางด้านล่างนี้ก็เจาะเป็นรังผึ้งเพราะมันจะมีชั้นรังผึ้ง ขอบนี้ก็เพิ่มลมเข้าไปอีกนะครับก็จะเป็นการเสริมลมเข้ากับรังผึ้ง ส่วนข้างบนก็คือเวลาเราติดไฟ ไฟมันลุกโชนขึ้นมาใช่ไหมมันก็จะมีควันออกมาด้านข้าง ลอยไปเราก็จะเอานี้มาครอบควัน พอครอบควันเสร็จ ควันมันก็ไม่ปลิวไปทางอื่นมันก็โดนครอบแล้วมันก็ตรงนี้ร้อนมันก็ควันก็อากาศก็ลอยขึ้นความร้อนลอยขึ้น ควันที่อยู่ด้านข้างมันก็จะมุดเข้าไปในรูนี่ มันก็กลายเป็นแก๊สควันนี่จะเป็นแก๊สไฟก็จะมาติดควัน ควันก็จะเป็นเชื้อเพลิงให้ไฟก็จะลุกโชนขึ้นไปเรียกว่าเตาไร้ควัน